ฉากไหนยากสุดแม่
ฉากยากสุดก็คือฉากที่ทำพิธี
อ๋อ
ที่ฉี่ใส่บาตรอะ
อืม
จริงๆแล้วแม่ตอนนั้นแม่คิดดีฉี่ดีหรือไม่ดีไงเพราะแม่ก็ธรรมะธรรมโมเนาะ
อืม
ก็คิดว่าบาตรอันนั้นเขาพระไม่ได้ใช้
อืม
แล้วก็อีกอย่างคิดไปแค่ก็เราเป็นนักแสดงอะ
อืม
เขาให้แสดงอะไรก็ต้องได้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ยากเกือบทุกฉากอะต้องอมขนมปังกับ
อืม
ใส่น้ำแดง
อืม
ให้แม่อมเต็มปากเงี้ยเหมือนกับเป็นอะไรอะเป็นของ
อืม
ที่ไม่ดีอย่างเงี้ย
อืมอืม
บ้วนทิ้งอย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆมันไม่ได้ยากหรอกแต่พี่ว่าทำใจ
ทำใจใช่ก็บาดอะเนาะแบบ
อืม แต่ก็เป็นฉากที่ทุกคนจดจำเลยแม่รู้ใช่ไหมฮะแล้วตอนแม่ดูครั้งแรกรู้สึกไงตอนไปดูหนังเลยอะไปดูตัวเองอะ
ก็ลุ้นตัวเอง
เออ
ชอบใจไอ้ตรงที่ปีนหน้าต่างนะก็ได้
ไม่ปีนเองวะ
เขาก็มีเขาเอาไม้ไปวางไว้นั่งก็ได้อะไรก็ได้
อ๋อแต่แม่ก็อยู่ตรงนั้นเองอะแหละ
อยู่ตรงนั้นรอ
เออแล้วก็ขี่แล้วก็ล้วงปากเอง
ค่ะค่ะล้วงปากล้วงเข้าไปแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอามือปลอมเข้าไป
อืม
ก็ล้วงกันจริงๆทำกันจริงๆเหยียบเอชื่ออะไรนะ
อืม มิ้ม
มิมอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนก็จะงัดจริงๆเหมือนแม่บอกกันตอนนั้นอารมณ์แม่ก็โกรธก็แค้นกูจะเอามึงให้ได้อย่างเงี้ย
อืม
มึงทำกุลมากไหม <laughs> อย่างเงี้ยต้องยิ้มด้วยว่ากูชนะแล้วอย่างเงี้ย
เออเออ สุดท้ายหนังประสบความสำเร็จมากๆแม่รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจมากๆมีแต่คนพูดถึงยายช่วยยายช่วยยายช่วยแม่เล่นหนังมาเยอะนะแต่ไม่มีใครรู้จักแม่พอมาเป็นยายช่วยตอนนี้ไปไหนเขา ตอนหนังออกใหม่ๆอ่ะแม่ไปแสดงแสงสีเสียงที่โคราชอ่ะเด็กมัธยมทั้งนั้นรู้ว่าแม่เป็นยายช่วยไงมาขอถ่ายรูปกับยายช่วยต้องให้แม่ชี้นะ <laughs> อย่างเงี้ยภาคภูมิใจมากๆเลยแบบรักเฮียคุ้ยมากๆเลย
ครับ
รักผู้กำกับ